โอเคครับทุกคนวันนี้พี่อาร์รีวิวกับตัวนี้นะครับกับไม้แบดมินตันครับของ ALP นะครับมาแกะกันเลยนะจ๊ะ อ่ะของที่ได้นะครับ1ไม้แบตนะครับ แล้วก็ มีจะมีกิฟต์2อันนะครับอันนี้มีกิฟต์2อัน แล้วก็ กระเป๋า1นะจ๊ะ อ่ะอันนี้เรามาดูนะครับปุ๊บเป็นยังไงกันบ้าง โอเคนะ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนไปตีแล้วเดี๋ยวกลับมาบอกนะว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ โอเคครับทุกคนพี่ก็กลับมาจากการลองตีนะครับเฮ้ยเขาบอกว่าเฮ้ยประทับใจมากนะครับไอ้ตัวนี้นะครับพี่อันนิยามง่ายๆสั้นๆนะครับก็คือไม้แบตนะครับที่เราตีนะครับสมัยที่มันอยู่ที่โรงเรียนนะครับคือว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดใครยังจำ feeling ได้นะครับว่าเฮ้ยสมัยที่เราไปที่โรงเรียนนะครับแล้วมันเป็นวิชาบังคับอ่ะแบดมินตันนะครับเราก็ต้องถูกบังคับนะครับให้ซื้อไม้เองใช่ไหมครับแล้วก็ไปตีนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะซื้อไม้ราคาประมาณไม่เกิน500 บาทนะครับเพราะเราเป็นนักเรียนนะครับแล้วมันก็ได้ feeling ที่มันเฮ้ยตบเรื่อยๆตีเรื่อยๆนะครับแต่ถามว่ามันก็ตบหนักไหมล่ะมันด้วยมันก็ตบไม่หนักนะครับแต่มันเล่นอะไรมันก็เล่นได้แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวอัปเกรดขึ้นมานะครับเพราะตัวนี้มันราคา700กว่าบาทอ่ะแต่ feeling อย่างเดียวกันเลย feeling อย่างเดียวกันตีง่ายตีสบายนะครับตีได้ทุกลูกนะครับแบบมาตรฐานแต่ว่าเป็นการอัปเดตขึ้นมานะครับก็อัปเดตขึ้นมาประมาณสัก 20% อ่ะเฮ้ยซึ่งถ้าเกิดเทียบกับราคาก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคุ้มอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับถ้าเกิดนะครับใครนะครับคุณพ่อคุณแม่นะบอกว่าเฮ้ยลูกอยากได้แบดมินตันไม้แบดมินตันนะครับพี่ก็บอกว่าเชียร์นะตัวนี้เป็นตัวที่เชียร์นะเพราะว่าตีง่ายตีสบายนะครับและก็นะครับราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับแล้วก็มีความทนค่อนข้างจะสูงนะครับเอ็นที่ได้เนี่ยแบบโอ้โหนึกถึงสมัยแบบตอนที่เรียนแบดมินตันเลยแข็งอย่างนี้เลยนะครับ เสียงไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเฮ้ยมันตบได้อย่างนั้นอ่ะดังนั้นก็เหมาะนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเรียนนะครับตีง่ายตีสบายครับแล้วก็เบานะครับก็คุณจริงจังคุณก็ไปเล่นตัวอื่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเพิ่งหัดเล่นอ่ะกับราคาไม้ที่แบบว่าคุณภาพขนาดนี้ก็ถือว่าให้ผ่านนะครับตีง่ายตีสบายได้ทุกลูกครับเพียงแต่ว่าไม่หนักสักลูกครับไม่หนักสักลูกไม่มีลูกอะไรเด่นสักลูกนะครับแต่ว่าเฮ้ยมันก็ได้แบบถ้าเกิดเทียบตามราคานะก็ได้ประมาณสัก 1,200 อยู่นะทั้งที่ตัวนี้ราคาไม่ถึง 1,000 นะครับก็ประมาณสัก 1,290 1,390 นะครับในเรื่องของ feeling การตีเฮ้ยทำได้ดีมากนะครับโอเคครับได้จบคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ